ภาษาจีนกลาง คำศัพท์ในที่ทำงาน 工作 งาน 工作 งาน 上班 ทำงาน 上班 ทำงาน 下班 เลิกงาน 下班 เลิกงาน 加班 งานล่วงเวลา 加班 งานล่วงเวลา หรือว่า โอ ที นะคะ 加班费 ค่า โอ ที 加班费 ค่า โอ ที เจียแปลว่าบวกนะคะ หรือว่าเพิ่มนั่นเอง 工资 เงินเดือน 工资 เงินเดือน 薪水 เงินเดือน 薪水 เงินเดือน 底薪 ค่าแรงขั้นต่ำ 底薪 ค่าแรงขั้นต่ำ 面试 สอบสัมภาษณ์ 面试 สอบสัมภาษณ์ 试用期 ช่วงทดลองงาน 试用期 ช่วงทดลองงาน คำว่าฉีนะคะ ถ้าภาษาจีนกลางแผ่นดินใหญ่จะออกเสียงว่าชีนะคะ 试用期实习生 เด็กฝึกงาน 实习生 เด็กฝึกงาน 老板 เถ้าแก่ 老板 เถ้าแก่ 开会 ประชุม 开会 ประชุม 会议室 ห้องประชุม 会议室 ห้องประชุม 办公室 สำนักงาน 办公室 สำนักงาน 领导 ผู้นำ 领导 ผู้นำ 组长 หัวหน้า 组长 หัวหน้า 同事 เพื่อนร่วมงาน 同事 เพื่อนร่วมงาน 身份证 บัตรประชาชน 身份证 บัตรประชาชน 离职 ลาออกจากงาน 离职 ลาออกจากงาน 被开除 โดนไล่ออก 被开除 โดนไล่ออก。